ค่ะ
โอ้สังกพัดเขามีอะไรดีครับ
มี ตัวเองเคยเห็นไหมที่นางงามเขาจะหาบสวยๆแล้วก็ไปพระรูปไหนพระก็ต้องจับฉลากด้วยว่าจะได้ฉันภัตตาหารของโยม
ครับ อ๋อ เป็นเราเดิมใช่ไหมต่อด้วยขบวนของเครื่องเงินเครื่องทองใช่ไหมครับ
ค่ะก็จะเป็นของดีประจำพื้นถิ่นเทศบาลเมืองศรีสัชนาการเที่ยวกันไปด้วยค่ะ
บรรยากาศแบบนี้ทำให้ ถึงในส่วนของความครื้นเครงในงานประเพณีต่าง
มังคละนะคะดนตรีชั้นสูงสำหรับพระพุทธศาสนาของอาณาจักรแดนชน ทรงเรือต้น งามเฉิดงาชาพันรายพายอ่อนหยับจับงามงอนไม้เป็นเครื่องจักสานนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่หามาเนี่ยค่ะเป็นฝีมือของชุมชนแล้วก็ใส่ผลไม้ที่มีอยู่วัดก่อนน้อยฝั่งตะวันออกนี่แหละค่ะบอกมีงานอะไรกันเนาะบอกว่ามีงานแห่ธงอันนี้ห่อกระสวย
ใช่ ครับ อ่า อ่า
ผ้าขาวม้ามัดด้วยกระสวยทั้งสองด้านด้านหลังนะคะสวยงามทีเดียวค่ะ
มีลูกเล่นได้น่ารัก
ด้วยคนสวยสุโขทัยสาวงามของแท้สวยหน้าแหลกกว่าสาวกรุงปากคลองช้างขอนสูงสาวกรุงสู้ สาวห่วงแต่สาวสวยโปรดรับรักด้วยคนสวยซึ้งใจใหม่สุโขทัย มากมายคน
ทุเรียนหมอนพระร่วงศรีประจำปี2568ครับ และย้อมสีโทนแดงให้กลายเป็น ในส่วนของผ้านุ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองนะครับมีความสวยงาม
สีสัน สีสันที่ใช้ก็จะเป็นแม่สีค่ะสีแดง
8พร้อมทางด้านได้กรุณาให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดงานครั้งนี้คนและนักท่องเที่ยวที่ได้มาร่วมกิจกรรมได้มีความสุข เพื่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอศรีสัชนาลัยกระตุ้นการเศรษฐกิจสุโขทัยระดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยได้กรุณาให้เกียรติกล่าวเปิด งานและพบปะพี่น้องพร้อมทั้งอำนวยอวยพรให้การจัดงานวันของดีศรีสัชนาลัยเทศกาลอาหารและผลไม้ทุเรียนหมอนพระร่วงสุโขทัยประจำปี 2568 เป็นลำดับถัดไปขอกราบเรียนเชิญ
มันเข้มกว่าเขาเลยชนะเลิศเหรอ มันสดไง
แล้วก็มันสุดแล้วก็มันจะมีลักษณะที่สวยงามมันมี